เสียนตุ อ๋อเสียนตุ โอ้ ตุอากูเว้ย อากูเว้ย50ตัวขึ้นครับพี่น้องเอ้ย
อุบล เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ถ้วยราชไฟถ้ำ งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ กราบสวัสดีครับ FC ผู้ที่ให้เกียรติติดตามช่องบ่าวนาตาลสายเลาะครับ มื้อนี้ เป็น วันพุธครับผม วันพุธที่ 23 ครับ เมษายน 68 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เฮายังอยู่ล่วงนาตาลให้เราครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เทิงแดด มีแดด จัดพอสมควรครับพี่น้อง
มันจะขึ้นย่ำบายย่ำเฮานี้แล้วนี่นี่
เปลี่ยนไปทำหัว
ปลาโจกปลาเพี้ย
ใช่เลยความสงบมันนี้เนาะแต่อะไรเนาะ
เอ๊ะ นี่ยังล่ะ ปลายาง เสียนใจเห็นแล้ว
หนังตัวอย่างครับ
โอ้เสียนใจมากแล้วครับ เสียนใจแก่โพโวโพโวขึ้นมาแล้ว ปลาโถ
แล้ว
เออ ดังนี่ก็มาคือกันครับพี่น้อง ปลาโถ ที่หลังเหนื่อยกว่า ปลาโถปลาโถ โอ้ย
เอาแล้วบ่ท่านี่
บาดเอานี่ก็มาคือกันบาดนี้เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบาดนี้มาแล้วมาเป็นปุ่มเป็นโงนแล้วบาดนี้โอ้ย โอ้ย โอ้ตายตายตาย สามแหนี่ครับ โอ้ยมีแต่ปลาเปลี่ยนตัวใหญ่ๆเอาแล่นแล่นแล่น นี่ของเจ้าที่แรกงูนี่ได้หาได้หก ด้านหลังนี่มีแต่เศร้าขึ้น <laughs> มีแต่เศร้าขึ้น
ตัวนั้นหนังตัวอย่าง
โอ้โหตัวนั้นหนังตัวอย่าง
หนังตัวอย่าง
ปาโถ รอบนี้ว่าบ่มีหยังครับพี่น้องเอ้ย แกขึ้นมาแล้วอุ้ย
ตุ่มมันเหยียดสุ่มแตกยังวะ
มีแต่บัก3 ตัวโลครับ อ้าว หุบไปแล้วอุ้มไปแล้วครับ ยังพอเอาอุ้มไปอีกแล้วคนหนึ่ง โอ้ โอ้ โอ้ย ของแท้ของแท้มาแล้ว โอ้ อย่างนี้แม่จังแมนนี่จังแมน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 นี่ ถูกพี่น้องเอ้ย
ซุ่มแตก
ซุ่มแตก ซุ่มแตกแล้วออกมาเบิดแล้วครับ ซุ่มแตก <laughs> ปุ้ย โอ้ โจมไปแล้วโจมหนึ่งยังบ่ทันเบิดครับพี่น้องเสี้ยนแต้ม
หากันแล้วไปซ่า เอาละผู้ไปก่อนกับแนวนั้นตัวเนาะ
หนังตัวอย่าง
หนังตัวอย่าง
เออ โอ้
บ่มีพอ
ปาดปาด อุ้ย นี่ประตำก็3 โลขึ้นครับ สองแหนี่ โอ้โจมไปอีกแล้วโจมไปอีกแล้ว <laughs> โจมไปใส่กระสังอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยพ่อใหญ่มาแล้ว เด้ปลาโจกปลาโจกปลาเพี้ยปลาเพี้ยปลาเพี้ยปลาโจก
ปลาโจกยังวะ
ปลาโจก
ปลายางบ่ทาน
โอ้โถ อุ้ย โอ้ยบ่แพ้ไผนะตัวเดียวโลได้นี่ปลาโถพ่อใหญ่เฮา อุ้ย อุ้ย จังจริงๆจังจริงๆสุดยอด โอ้ยคลิปนี้ก็แสนวิวครับ เออซุ่มแตกครับพี่น้องครับซุ่มแตก <laughs> โอ้ยเอาขอให้หมานกันทุกคนดิ เอาให้ทุกคนเลยเด้อหมานทุกคนเลยเด้อ ให้ได้ทุกคนเลย แสนวิวแน่นอน อ้าโถมันจะโจม <laughs> ตัวเดียวโล เออ เออโถ โอ้ คักแล้วคักแล้วบาทนี่ พี่น้องเอ้ยอีพี่นี่หมานแบบกันทั่วหน้า โจมเซเลย โอ้ยังปลดประทันแล้วกันพี่ เอ้าผู้ใดนี่เสียดนึกเสียดนึกปาโท เอาแล้วแกคลาคลามาแล้ว ปาโท
พอหล่อพ่อบ่เลือพอโต
โอ้ยเสียดนึกกูบ่แพ้ไผบาทนี่ ปาโท เฮ้ยยังนี่เอาแกขึ้นมากันละบาทนี่โอ้ยเอาละเด้อบาทนี่แสนวิวคักๆนี่แสนวิวคักๆบาทนี่ โอ้ย เอาละเด้อบาทนี่เด้อ ตกใจเด้อใจเต้นตุบๆผู้ไทยก็ได้เด้
ว่ามันถือปลาลายมันถือแค่คนหนักมันหนัก
โอ้ยหัวใจเต้นแห้งหัวใจเต้นแห้งคนไทย โอ้ย
เอายางมาเหนียว
โอ้พี่น้องเอ้ย เบิดคำสิเว้าครับ ของแท้อีหลี เออ โอ้ โอ้มีสุดหนึ่งสุดสองครับพี่น้องเอ้ย สุดสองนี่ก็จังคือกันครับ โอ้เอาคูบน้ำให้ท่านเด้อ
แฮมไปบ่หน่อย
โอ้ย โอ้ ตกใจ มันมาเป็นสาววะเนาะ ปรับเปลี่ยนครับปรับเปลี่ยน ฝูงปรับเปลี่ยนมาแล้ว ตื่นเต้น ใจเต้นตุบๆอยู่เดียวนี่ <laughs>
ปลานี่ยังคือดีโบเขา
จงกระสิเนียนมากบ่จักอ้ายเอ้ย เมืองพุ่น
นี่แง่บ่เขา
แหละ3 โลขึ้น เพราะว่า3 ตัว 4 ตัวมันก็ได้โลแล้วนะ ที่แต่บักใหญ่ครับตัวบักใหญ่เอาคุบคุบคุบ คุบคุบคุบ เอ้ย สุ่มแตกครับพี่น้องครับ
สองปัดได้เรื่องละ
เอ้ย โจมเดียวเลยคุ้มเลยคุ้มได้เบิดมือแล้ววะ เอาเลยครับ เฮ้ยไอ้บ้านี่เสียตุ อ๋อเสียตุโอ้ ตุอากูเว้ย
เลียนออกน้อง
อากูเว้ย50 ตัวขึ้นครับพี่น้องเอ้ย ป้าตุ เอาแล้วบ้านี่เอาโจมเฝ้าโจมเฝ้าไปเริ่มต้นไหม ป้า อุ้ย โอ้ ปาด เบิดคำสิภาคพี่น้องเอ้ย โอ้ยคลิปนี้แสนวิวคักๆนี่ เอาโถ โอ้ย ปลาซาก ปลาตุ ลำเดียว50 ตัวขึ้นครับพี่น้องครับ
เพื่อนก็เมียคุณไป
คนอยู่ใส่กระถิ่นพ้นแล้วคนบ่ได้มาของจะเถื่อน
โอ้ ลำเดียวกับ800 ตัว มันก็โพด โอ้ย โพดแล้วโพดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ไทยกับหัวใจสิวายครับตื่นเต้นครับ ดีใจน้ำทีมประมงครับโอ้ย ที่ประมงลวกหน้าตาลเห็ดเส้นเห็ดเส้นแล้วเห็ดเส้นแล้ว มันเป็นปลาหน่อยครับมีแต่บักใหญ่ๆครับ ซ้ำฟ้ามือไหม โอ้ย โอ้ คัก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  โอ้ นี่ยังมีปลาปลายครับนี่ชุดหลังๆมาก็ยังมีอยู่ครับนี่ติดดงๆเด้งๆอยู่นี่ครับนี่ นี่แต่บักใหญ่ๆครับนี่บักฟ้ามือทั้งนั้นเลย เออจังอีหลี โอ้ย โอ้ยจังจังครับจัง จังจริงๆ
โอ้ยจังบักสังเลยว่ะ
โอ้ย โอ้ย เวทโอ้ย ยังเก็บบ่แล้วง่ายดอกนี่แต่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆลำเดียวพอเลยพอ โอ้ ปลายัง แปรลอยอยู่เนาะแปรลอยไปเนี่ยนี่ อู้ ลำเดียวพายเซ่ครับ ลำเดียวพายเซ่ เฮ้อ เฮ้อเส้นข้ามเฮ็ดโอ้เส้นข้ามมาแล้วเส้นข้ามเส้นข้ามเส้นข้ามไดนาโมแล้วเสียนคำเสียนคำเห็นแล้วครับเสียนคำ จังคือกันครับพอได้ รอบนี้ก็ประมาณ3-4 โล3 โลได้ เอา ไอ้จำมาไงเนี่ย
เพิ่งมาเพิ่งมาลุง
โอ้ ไอ้จำมาแล้วไอ้จำ โอ้ล่วงแตกครับมื้อนี้
เก่าเลย
ท็อปฟอร์มครับ รัวตาลท็อปฟอร์มเลยมื้อนี้ โอ้ย ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีก โอ้ยมื้อนี้พากันฉลองแชมป์เด้อ
ลิเวอร์พูลบ่ได้จักเทื่อแชมป์พัน ทำได้จังพันละ
โอ้ย เอาแล้วครับ
เอามาแล้ว
เอามาแล้ว พ่อใหญ่ใจ
จับปลาอีบ่แหนี่เหรอ
จับอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> ปะเปลี่ยนครับฝูงปะเปลี่ยนกำลังมาครับพี่น้องเอ้ยมาละรอบยกไงยกหนึ่ง
ยก
มาแล้วหนึ่งยก โอ้ยดีใจน้ำเว้ยคนไทยเนี่ย
เอา
คือบอกเอาไปน้ำนี่
ตัก มาเฮียนี่ห่วย
เอามาเลย เอามาหาอยู่พี่บ่เห็น
ห่วย มาเฮียบ่จับเอา
โอ้ หัวใจยังเต้นตุบตับตุบตับอยู่ผมก็ได้ ดีใจน้ำ ทีมงานประมงเฮา แบบ พ่ายเซ่ทวนนะ โอ้ เอามันสีเงาครับคลิปนี้ตัดขอตัดซะก่อน คลิปนี้เอาไว้สนิทครับผมเอาไว้ลุ้นกันอีพีหน้าครับสวัสดีครับ ย่องกันได้คือเขาเว้ยได้คือเขาอยู่เว้ย <laughs> เอาไอ้ตู้ยังมาทันแล้วอยู่ไอ้ตู้
ยงมึงยังถือมึงยง
เถื่อเดียว10 โล จังบ่บาทจังบักสังบ่บาท โอ้ยบาทเดียวพ่ายเซ่ เมื่ออาลาดบ่จัก <laughs> โอ้
ยเต็มเลย
ข่อยลงไปนี่ตึมเลยนี่ เจ้าดังเลยได้นี่
เหตุใด
<laughs> เอามันเป็นไรได้ข่อย <laughs> โอ้ แขมแตกครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย
เจ้าสองตัวเว้ย
ลำเดียวเกือบพ่อลอยตัว โพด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 
ได้พ่อตัว
อันเด้ อันเด้อันเด้ เช่นกบแต่น้องเขาอยู่ตัวบาทนี่ นี่
เตะ
แค่ปักเตียบ
ให้มันหวานให้
โอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้ย สามตัว
เออ คุบนำบ่ทัน
คุบนำบ่ทัน แล่นไปเบิด
ยังได้อยู่นี่ มีแต่บักใหญ่ๆ นี่ สี่ตัวนี่ บักใหญ่ๆ นี่ บักใหญ่ๆ นี่ โอ้ย
อุ้ย สองเห็ดแล้วเว้ย เต็ม
โอ้โธ่ ป๊าดโธ่ เอาอีกแล้วรอบนี้เพิ่นนี่ รอบที่สองนี่ก็จังบักสังคือกันนี่ โอ้โธ่ โอ้ย
ลูกโบกเดียวเท่านั้นก็เรียบร้อย
โอ้ย โบกบางหันเราก็ซ้ำนี่ โบกนี่เราก็ซ้ำเก่าครับ
ต่อสายก็แต้ม
โอ้โธ่ เออ จังบักสังดังเดาดังแล้ว ดังแล้ว หมู่เฮาดังแล้ว ลำเดียวก็ 50 โต โอ้ โอ้กู โพด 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 โพด